มาแล้วเลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง อ๋อม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาชัดจัดเต็ม หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักแสดงดัง อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงที่หันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ และน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองในขณะที่ลูกชาย น้องจอมทัพ ก็ชอบให้เลขเด็ดแม่นอยู่บ่อยๆ จนชาวเน็ตแห่ติดตามทั้งแม่ทั้งลูก และล่าสุดมาแล้วห้ามพลาดเลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง อ๋อมสกาวใจ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยงวดนี้มาชัดจัดเต็ม โดยอ๋อมสกาวใจ นั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า มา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 น้องกระดิ่ง เลื่อนดูเลย ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตรงตรงเลยครับ งวดนี้ เต็มเต็ม เจ็ดสิบห้า ตรงกันกับเลขที่ซื้อเลยค่ะ เศษ ห้าสิบเจ็ดส่วนเจ็ดสิบห้า ขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ แม่อ๋อม ขอให้ปัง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 รวยรวยรวยรอวยอ ขอด้วยคนนะคะ เศษ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดส่วนห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในขณะที่ก่อนหน้านี้ อ๋อมสกาวใจ ได้ให้เลขเด็ด น้องจอมทัพ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย อ๋อมสกาวใจ ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วาดรูปเลื่อนดู at จอมทูบไอเฟล at จอมทูบสมาย at ซันรอดดุมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจอมทูบไอเฟล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ โอ ออมแฟมิลี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไมสันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมแมนซัน